ร้อมที่จะเกี่ยวนะครับเนาะแต่ว่าน้ำก็ยังหลายอยู่ก็เลย จำเป็นต้องมาเอาน้ำออกพร้อมมันละ แล้วก็เอาปลาข่อนนำเนาะ โอ้
แม่
ตัวใหญ่อยู่ดิ
เดี๋ยว
ปื๊ดโถ ปลาตัวนี้หน่อยๆได้เต็มเลยนี่ โอ้ อยู่นี่
มีปลาคออยู่
นี่ฮะ เต็มหม้อ สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมา หาสูบปลา จับปลาข่อน อยู่ทางบ้านทงใหญ่ ตำบลทงใหญ่อำเภอทุ่งฝน จังหวัด อุดรธานีนะครับก็ มานำพ่อกับบ่าวอ๋องเนาะ นู่นครับ
ครับ
ก็เป็นการมาเอาปลาข่อนอีกปีหนึ่งของเฮานะครับ จุดนี้ เฮามาเอาทุกๆปีละเป็นหน้าแม่ป้านะครับเนาะเพิ่น บ่ทันได้เกี่ยวข้าวออกดอกปีนี้ เขาก็ กำลัง พร้อมที่จะเกี่ยวนะครับเนาะแต่ว่าน้ำก็ยังหลายอยู่ก็เลย จำเป็นต้องมาเอาน้ำออกพร้อมมันละ แล้วก็เอาปลาข่อนนำเนาะ ปีนี้น้ำบ่ดีปานใดครับทางหนองทงใหญ่ ช่วงแรกๆเนาะ บ่รู้ว่ามันจะมีปลาหลายบ่ครับ น้ำมันมาช่วงหลังๆมาช่วงหลังๆก็คือปลามันขึ้นไปทางอื่นค่อนข้างหลายแล้วเนาะมันก็ ค่อยมาเนาะน้ำเนาะเริ่มสตาร์ทเครื่องแต่เช้าๆเนาะปลา มีส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับน้ำน้อยๆส่ำเอาปลาข่อนนั่นล่ะเนาะจุดนี้ครับ
ปิดที่หวังดิ
เปิดได้ก่อนนะ
เปิดตัวนี้
ว้าว วิ
ครับ ว้าวว้าว
ได้บ่ล่ะ <laughs> ไปครับ มายามเบิ่งปลาครับ ปลาก็จะเป็น ปลาเข็งปลาหมอหน้า ส่วนหลายที่เห็นอยู่เนี่ยครับ <laughs> บ่อนเต็มเลยพวก ตื่นน้ำ แต่ว่าต้องจอบมันขึ้นให้หน้าพร้อมได้ครับนี่คันมัน ตื่นน้ำหรือมันตกใจเวลาเฮาสูบน้ำนี่ปลามันจะดันขึ้นเทิงเขาไปรีน้ำปลาเขาจั่งซั้น เอายากแล้วบัดนี้เขาว่าน
อืม บักจิก ละ
หมูแม่ว่าเหรอเขาปูใส่ปาก
บ่รู้ ได้ไป
ไม่ใช่ปะ
โอ
โอ้ปูแม่
้ ตัวใหญ่อยู่ดิ
เสือเลย
มา
แซ่บ
ปล่อยน้องลงรถนั่น
โอ้ปูแม่บ่นี่ ปูใหญ่นี่ โอ้ยตามซ่อนนะควายปู
โอ้ปลาเข็ง ปลาเข็งหลายแห้งครับนี่แต่ปลาเข็ง เข็งปลาหมอหน้าล่ะเนาะ น้ำสูบบ่ขึ้นครับ พอมันไปก็แล้วพ่อตัวนั้น หรือมันจะขามคู่บุล่ะ
รู้พากันไปใช้ไอ้กับน้องฮะ ให้แม่เฮ็ดกินเยอะแล้ว
ปื๊ดโถ ปลา ขาวครับบ่แม่นน้อยๆเด้นี่นะ พูดอ่ะ นี่แหละเฮา เอาไปเฮ็ดหยังนี่แม่ ปลาแดกเขาแล้ว
ปลาแดกเท่านั้นแหล้ว
<laughs> ว่าแล้วว่า
เนี่ยมันใหญ่
ปลาตัวนี้หน่อยๆเด้อเต็มเลยนี่ เอา ครับ
ไม่กินจี้ปลาสูได้แล้วเลยปลาบ่มี
มาเก็บปลาข่อนนำกันครับบัดนี้บกแล้ว แมวขึ้นไป เลือกกันครับปลาหลายเติบอยู่นี่เนี่ย เป็นปลาขาวหรอวะส่วนหลาย
ขาวมุ่น
ขาวม่นขาวหางแดงหน่อย
โอ้ยกับเขาเอ้ย
ขาวอีไทย
คือหัวข้างๆนะ
ขาวอีไทยดินี่ ขาวม่น แต้มแรกเป็นแมงดา ก็เห็นห้อยกบ
เงี้ยวะ
เมียง
จับปลาพอละ จับปลาจับปลา มาแล้วไปอยู่ไหนกบ
โอ้ถ้ามันมีก็จะทันมันวะนี่
เดี๋ยว
สิโดดไปให้หน้าเนี่ย โอ้แต่ว่าปลาก็เสียงบุบบับบุบบับอยู่เด้
ครับครับครับ มาได้มาได้ลูกเด้อ
ส่วนหลายก็จะเป็นปลาเค็งปลาขาวแหละครับ
เอาหน่อย
ปลาหน่อยเนาะ
เอาปู เอาปูให้แม่ดอน
ลูกเอาเมีย
เอา
นะนี่ เอากัดดังนะ
บ่มีปลา จะเก็บพวกปลาน้อยไปแล้วครับแต่ว่าคิดว่าอยู่ในนี่จะมีอยู่นี่
นี่ ฝึก จับปลาจับปู โอ้ยเอาดิ ปลาใส่เบ็ดเฮา
ปลาเค็งเอามันเบิดเบิดเด้อปลาเค็ง
ว้ายปลาดุกกองไหมจับเอา
แต้มแรกสวยๆครับ
นี่แนวสวยนะกินสวย
เนี่ย <laughs> สวยๆนะปิงสวย
ปลารถ ก็ที่นี่ดินี่ เอาปลารถน้ำเลือดหลวง พี่ไก่ปลารถหลายดิพี่ไก่ เอาละเอานี่ เอาเล็ดเอา เห็นบ่
บ่ค่อยมีปลาครับตั้งแต่
นี่
ลายก็จะเป็นปลาซิวปลาเค็งหน่อยเราเก็บไป โอ้ปลาขี้เดือดพ่อปลาขี้เดือด
เดือดเก๋า
นี่แหละปลาขี้เดือดนี่แหละแนวต้องการอยู่ ช่วงนี้ปลากายกิน โอ้
เป็นไง
ปลาโทบ่แม่นน้อยๆเด้อปลาอยู่นี่มีแต่ปลาขี้เดือดน้อยครับ
เป็นได้บ่ เป็นได้ ทักบ่บาด
ปลาเค็งกับพ่อแม่นบ่
บ่ปลาขี้เดือดน้อย
โอ้
เบ้ยคือ เละแท้ ลงไปแม่ลงไปจับปลาแม่
ดาล่า
หาหมองลีเนาะ ปลาขี้เดือดหน่อย
ไปที่เดือดนะฮะ
พี่จังไดเอามันล่ะคือหลายแท้พูดอะแต่หลังปลาขี้เดือดนี่นะ โอ้ปลาคอเพาะ
เดี๋ยวนะ
คอข้างในนี่ในนี่มีปลาคออยู่
ต้มมาหาลูก
ปลาคอหรือปลาหยังเห็นเกล็ดใหญ่ๆวะ
โอ้
มันปลากาบ่ฮะ
พ่อ
เสียอยู่
อันนี้มันเฮียลงไป
ยังก็
ดูบ่ได้เฮ็ดเด้มันเฮียลงไปเอง
ปลากาเด่น
เฉียง
เขียง
ที่ว่ามันสาใส่จังได๋สา
ไง
พ่อที่ปูตัวใบง่ายเลยอ่ะ
ใส่จังซี่
อะไรอ่ะ เหียงอ่ะ
ไปกี่เดือดไปกี่เดือดนี่ เฮ็ดอันนั้นฮะ
เฮ้ย
ส่วนหลายสิเป็นปลาขี้เดิด จี้ปูมื้อนี่
ไหน
ดาล่า
ฮะเบิ่งบ่นี่ เบิ่งในนี้ มีอะไรบ้าง
เฮ้ย
โอ้
โอ้มีอยู่ในติ
เด้มีปลาคออยู่มีปลารดปลาคอโอ้หลายอยู่เดะครับ พู้นน่ะ ปลา
ฮะ
โอ้ยปลาเข็งใหญ่ว่ะ
ยังไง
เออนกกีตัวนี้
นี่สวย
เนี่ย
นี่ปลาคอนคักๆเนี่ย
เฮ้ยดาล่า
ที่เห็นเกล็ดว่าแม่นปลากา
นะนะ
พอสิหล่อลงไปใช่ปะ
อ๋อ ปลารถ
ดาลาเป็น
โอ้
อะไรครับ
ปลารดหลายพอเห็นแต่หางไหม
นี่อยู่รถอ่ะมันรถ
แต่ว่าเอาบ่ได้อะ อ๋อแม่นบ่ ขอ
มา
เฮ้ย
นี่คือดัก
เฮ้ย
มาตรฐาน
โอ้
ปลามันแต่แนวเก่า เข็งขาว
นี่ตัวนั้นตัวบึกใหญ่เลยอ่ะ
ก็พอมีอยู่ปลาขาวน้อย <laughs> ขาวตัวน้อยๆอันนี้ มันก็บ่ได้ว่ามีอันน้ำส่ำนี้เดะครับ นำไร่นายังหลายอยู่
ว่ามันจะขึ้นอยู่ให้หน้ายังมาปากคอ
มันจะลงมาอีกอยู่หั้นล่ะ ซุมนี้ก็จะ ปล่อยไว้นี่ถ้าเอาบ่เบิดก็ได้ เปล่งน้ำลงมาบัดทีนี้มันก็ลงมา ตามน้ำอีกส่วนหนึ่ง ปลาข่อนอีกรอบพู้นแหล้วค่อยมาเบิ่งเอา
ปลาขอนรอบที่สองสิได้หลายแล้วน้ำให้น้ำบ่เบิดนะ
<laughs> ปลาอยู่ในไร่นาพู้นแหล้วส่วนหลาย
มือเกงสีเปื้อน เปื้อนแล้ว
คือหอดโนดูเด้โนดูมัน แล่นไทยจวดๆเลยโนดู อยากมานำอยู่
เอ๊ะอันนี้ปลาเอียง
เข็งปลาเข็ง เข็งจับหัวมัน จับหางมัน มันจะดิ้นหลุด
เอ้า
แดดร้อนลูกก็บ่ใส่หมวก หือ หลานก็บ่ใส่หมวก
ปลามันออกมันพอถึงมันหลาย มาออกเรื่องทรงใหม่
ดันรู้สึกว่าก่อนที่ได้เห็น
ลาป่ะ ละจับเอาปลาในนั้นแล้วละนี่ไปวะ
พอพอเนาะ
รถรถ รถรถ
รถอ่ะ เออต้มต้มต้ม
นั่นเด้
นี่ นั่นนั่นเดี๋ยว
เอาละล่าเฮ็ดหยังก่อนนั่นล่ะ
มาจับเอา
โดนล่า
รถที่มีด้วยนี่รถฮะ
ค้นหา
แม่ปลาเค็ง
นี่ตัวนึงเท่าไหร่
ดีรู้สึก
ฮะตัว
มันตัวเก่าหั่นบ่
บ่
มันมีปลา
เดี๋ยวหากันดูก่อน
นี่หยังปลาหยัง
รถรถ
ต้มต้มต้ม
นี่นี่นี่
เอ
นี่ปลาซิวก็เฮาบ่
อนั่นปลาลดปลาลดปลาลด
มันมีอยู่รถอ่ะ
เอาน้ำมาออกให้นะ
เอ้ย
พอคอข้างหลังไปตัวนึงละ
แม่เอาน้ำมาออกให้นะ
ลูกปลารด
คอข้างหลังพอไปแล้ว
เอ๊ะ
ผู้ดาผู้ดานักข่าวผู้ดาไปแล้วผู้ เอาไปแล้วสร้างมันเถอะ
เลยนะหาปลารถก่อน
ตัวน้อยๆนึง
เว้ย ผมลูกถือกี่ตม
พาไปเล่นน้ำ เล่นน้ำบนทุกคนรถ <coughs>
มันบ้านแล้วล่ะ ฮะ
เด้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 อู้ปลาลดปลาลดปลาลด
หมูไปใส่เบิด
ตัวงามตัวงามอยู่
ใส่เบิด
จะพาต้มปลาลดมื้อนี้ ต้มปลาลดสดน้ำหาใบมะขามอ่อนมาบัดนี้ ในการเลย
ลงมาแม่ดอนละโอ้ในตรึง ว่าให้มีดีๆอ๋อ
โอ้ลูกปลาหลุด
รถอ่ะ
แต่ยังมีเก็บได้หลายไป หลายตัวนี่ หลายตัวแล้วหลายตัวแล้ว ที่เราได้ ส่วนหลาย <laughs> คุณพ่อขวดหาปลารดแล้วครับทางคุณ ก็ รถหายากเติบอยู่บ้านเราก็ได้ แต่ปลารดน้องเขาใหญ่หลายเติบอยู่แล้ววะปีนี้ แพร่หลายอยู่ ขวดรถ ยามนี้ก็เก็บได้ประมาณนึง
แต่มันไม่
อืม เฮ็ดให้เมีย
ปลาที่เราได้ทั้งหมดครับ นี่แต่ปลาเข็งอ้อยต้อย <laughs> เข็งปลาขาวปลากระดี ตัวปลาเข็งตัวงามอยู่ดีครับซ้ำนี่เหมาะกับเป็นเหยื่อปลาเลยดินี่นะนี่ตัวซ้ำนี่เอาไปใส่ปลากดได้การเลย
เหียตุ่ม เหียตุ่มเหีย
เหยื่อตุ้มเหยื่อปลากด บ่าวอองไปใส่ปลาขาว โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่มีหลายตัวนี่พ่อแม่
อืม
นี่ซุ่มนี่ แล้วปลาดุก
ล้างออกแล้วนี่
แต่ว่าก็จะ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ดอกครับซุปปลาตัวไปใส่กินปลารดหมู่นั่นล่ะต้มปลารดต้มปลาดุก สดน้ำ นะครับ นอกนั้นก็จะ เอาไปเฮ็ดเหยื่อ
ดังไฟจัดการเลยครับ
เฮ้ยแมงดาตัวนึงเฮ็ดหยังแม่
แมงดาตำเจียว
เจ้าจับเจ้า
ยิ่งเฮ็ดเจียว
เชื่อว่าคงจะต้มปลา ปลา ร่วมนะครับ <laughs> มันมีแต่ตัวน้อยๆเนาะ
หน่อยกินตามหน่อยนะ กำลังเริ่ม มึงกันนะมึงกันนะบ่ายมึงกันนะอะไรมึงกันนะมึงกันนะมึงกันนะ มีไฟลุกอยู่ดอก
ผักกะแยงผักกะแยงอยู่ไสน้อ บ่อยู่ต่ำปานใดเดะผักกะแยง ปลาเค็งปลารดปลาข่อครับ ใส่นำกันเบิดเลย ต้ม ส้มๆจักหน่อย มะขามเปียก
แต่กินหน้าว่าน หากันเจียวเขา ผักกระแยงกินกับตำบักหุ่งคักขนาดเลย เจียวแมงดาก่อน
สุกแล้ว
ปวนมา
สุดยอด เพื่อนนี่เนาะ
กินบักหลายครับ รถคันนี้ว่ามาเกี่ยวของ เออระวังเป๊ะ
ตัว
นี่ละ
โอ้เต็มหม้อ
นี่เขาปานต้องจังซี่
เต็มถาดสนอก
เต็มหม้อเลยบ่เนี่ย เจียวแมงดา
นี่ล่ะตักใส่นี่เด้อ เอาอีแม่คือเอาสอนมา
อ่ะกินข้าวซอยนำกันนะครับข้าวซอยของง่ายแหละ แก๊ส
ข้าวเที่ยงพร้อมกันได้ละ แล้ว เลี้ยงหมดตัวบ่เนี่ยมา
ครับ
มาครับมา
มาครับมาพี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงนำกัน
ตามประสาปลาข่อนนะมันก็มีส่ำนี้แหละครับแต่ว่าถ้าเกิดปีใดที่ น้ำดีๆแล้วกักไว้ได้ดีปลาอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ ปลาหลายคักอยู่เดะครับ
พอได้กิน <laughs> ไม่ยังคือจะเปะสปะแท้นี่
ลงเที่ยละบาท ลงปกติบ่ได้คือหมู่โยนลงเบิดตนเบิดโต
มา แซ่บๆนำกัน
ผักฝักรสมีข้าวหลาม
ปลารสได้จัก
คักแท้เอาเลย คักแท้
6-7 ตัวอยู่นะครับ พอดีได้ต้มได้นั่น
มามากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
แก้วมังดาแก้วมังดา
ไม่น่าตัวนึงหน่อยๆไง เนาะ
หน่อยๆเข้ม
ปลาที่เราได้ส่วนหลายนี่ก็จะเอาไปเฮ็ดเป็นเหยื่อปลาใส่เบ็ดใส่ขอหรือ ไปยกปลามานั่นแหละเนาะครับเนาะ ดอนไปเด้อหกเด้อ
มีแม่นปะ
ครับหัวครับครับ
ในเฮากับเปลงน้ำ จากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ จากไร่นาไร่นี่แหละมันจะมีน้ำเป็นบวกอยู่กลางๆครับ
หาหมองไป
เปลงลงมาให้ ปลาที่อยู่นี่มันได้มีน้ำเนาะแล้วก็ ปลาอยู่เทิงมันก็จะลงมาอีกรอบนึงอยู่ล่ะ <laughs> ถ้าเกิดมันแห้งเป็นปลาข่อนมันก็สิมีปลาอีกอยู่ล่ะครับปลานำไร่นาก็เหลือหลายอยู่ล่ะเบิ่งทรงอยู่นี่เนาะ นี่ครับ เอ้ามื้อนี้ก็ พอได้ปลาเข็งไปเฮ็ดเหยื่อนะครับพอได้อยู่ได้กินจักหน่อย ถ้ามันข่อนอีกค่อยมาเบิ่งอีกรอบนึงครับ น่าจะมีอีกรอบนึงอยู่ล่ะรอบ ปลาข่อนบัดนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้นะต้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเติมน้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ